สวัสดีค่ะ ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการยิงระยะและเปิดมุมองศา
หรือโปรแกรมที่ใช้ในการ
ของกล้อง
คำนวณหาจุดตั้งกล้องนะคะ
Total Station Nikon ดี ที เอ็ม
ของกล้อง
สี่ห้าสอง ซี ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเข้าใช้งานกันเลย
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเข้า
ในการเข้าใช้งานการยิงระยะนะคะอันดับแรกนะคะ
นะคะ
อันดับแรกให้เราทำการสร้างไฟล์งานก่อนนะคะ โดยไปที่
เพื่อทำการตั้งค่าหน้าเป้านะคะ
จากนั้นตรงนี้นะคะเขาจะมีให้เราเลือกนะคะว่ายิงกับแผ่นชีตหรือว่ายิงกับเป้าปริซึมนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะยิงกับแผ่นชีตนะคะ ต่อมาให้เราทำการตั้งชื่อไฟล์งานนะคะหน้าเป้าตรงนี้นะคะ เรายิงกับแผ่นชีตไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะ โหมดการยิงนะคะจะมีให้เราเลือกเป็นแบบ
เราสามารถเปลี่ยนเป็นตัวเลขได้โดยกดที่โหมดค่ะ
เราจะยิงแบบละเอียดก่อนนะคะ จากนั้นให้เรากด enter
เมื่อตั้งชื่อไฟล์งานเรียบร้อยแล้วให้เรากด enter ค่ะ
จากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัว
จากนั้นกดโอเคเพื่อเป็นการยืนยันค่ะ
และกดที่ เอ็ม เอส อาร์ หนึ่ง ค่ะ
จากนั้นให้เราไปที่หมายเลขเจ็ด เอส ที เอ็น นะคะ และเลือกที่ RESECTION ค่ะ
ให้เราดูที่ค่า เอช ดี นะคะ
จากนั้นนะคะให้เราทำการ
ระยะจากตัวจุดที่เราแผ่นชีตจะอยู่ที่ สี่ เมตร กับอีก
ตรงนี้นะคะเขาจะให้เราใส่ชื่อจุดค่ะ
ยี่สิบสี่
เราจะใส่เป็น
ต่อมานะคะ เราจะยิงเป็นแบบหยาบนะคะให้เรา
จากนั้นกด Enter
กดที่ เอ็ม เอส อาร์ หนึ่ง ครั้งไว้ค่ะ
ค่า N นะคะเราจะใส่ที่ หนึ่งร้อยสามจุดหก ค่ะ
และเปลี่ยนโหมดเป็น normal นะคะ
ส่วนค่า E นะคะเราจะใส่ที่ หนึ่งร้อยจุดหก
จากนั้นกด enter ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปที่แผ่นชีตค่ะ และกดที่ เอ็ม เอส อาร์ หนึ่ง ค่ะ
เอช ที ตรงนี้นะคะ เขาจะให้เราใส่ค่าความสูงของตัวเป้าปริซึมนะคะ เราจะใส่ที่ สอง เมตรนะคะ
ให้เราดูที่ค่า เอช ดี นะคะ จะอยู่ที่สี่
จากนั้นกด
เมตรกับอีก
Enter
สาม เซนติเมตรนะคะ
จากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปที่
จากนั้นนะคะ ถ้าเราต้องการเปิดมุมองศานะคะ
หรือจะกด Enter
ให้เราเล็งตัวกล้องไปที่ลายแรกหรือจุดแรกที่เราต้องการนะคะ และกด เอ เอ็น จี นะคะ จากนั้นให้เราเลือกที่ศูนย์เซตค่ะ
จากนั้นให้เรากด Enter ค่ะ
ให้เราดูที่ค่า เอช เอ นะคะ
จากนั้นนะคะให้เราทำการป้อนค่าพิกัดจุดที่เราทราบอีกจุดหนึ่งค่ะ
จากนั้น
พี ที ตรงนี้นะคะเราจะใส่เป็นจุดที่สามค่ะ
และเปิด
จากนั้นกด Enter ค่ะ
ที่เราต้องการได้เลยค่ะ
ถ้าเราต้องการ
นะคะเราจะใส่ที่
ที่
หนึ่งร้อยสิบ องศานะคะ ให้เรากดที่ เอ เอ็น จี ค่ะ
ส่วนค่า E นะคะเราจะใส่ที่ หนึ่งร้อยจุดหก ค่ะ
และกด Enter ค่ะ
จากนั้นกด Enter ค่ะ เอช ที ตรงนี้นะคะ เขาจะให้เราใส่
ข้อมูลที่ เก้าสิบ องศาแล้วนะคะ ให้เรากด Enter
ซึ่งเราจะใส่เท่าเดิมเลยค่ะที่ สอง เมตร จากนั้นกด Enter ค่ะ
นี่นะคะให้เราดูที่ค่า เอช เอ นะคะ ก็จะเป็น
จากนั้นให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปที่เป้าปริซึมค่ะ และกดที่ เอ็ม เอส อาร์หนึ่ง
และนี่นะคะก็คือวิธีการยิงระยะและเปิดมุมองศาเบื้องต้นนะคะ ของกล้อง Total Station Nikon ดี ที เอ็ม สี่ห้าสอง ซี ค่ะ
จากนั้นให้เรากด Enter ค่ะ เพื่อทำการคำนวณหาค่าพิกัดจุดตั้งกล้องค่ะ
สำหรับกล้อง Total Station มือสองของที่ร้านนะคะ สินค้ารับประกัน หก เดือน ฟรี calibrate หนึ่งครั้งภายในหกเดือนค่ะ
จากนั้นให้เราเลื่อนดูที่ ดีเอส พี ค่ะ
หากลูกค้าท่านใดสนใจที่จะเข้ามาดูตัวกล้อง สามารถเข้ามาได้ที่
นี่นะคะก็จะเป็นค่าพิกัดจุดตั้งกล้องของเรานะคะค่า
ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิต
N จะอยู่ที่หนึ่งร้อยจุดห้าหกเจ็ดค่ะ
หน้าร้านของเราจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตนครนายกคลองสอง
ส่วนค่า E นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดสี่เจ็ดสามค่ะ
หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์
หากเราต้องการบันทึกข้อมูลนะคะให้เรากดที่อาร์
ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สองหกแปดห้าสี่
อีซีค่ะ
หรืออีกหนึ่งช่องทางเพิ่มเติม add ไลน์
เอส ที ตรงนี้นะคะ เขาก็จะให้เรา
S I R S I เก้าเก้าค่ะ
ทำการใส่ชื่อจุดตั้งกล้องนะคะ เราจะใส่เป็นจุดที่หนึ่งค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอค่ะ
จากนั้นกด Enter ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอช ไอ ตรงนี้นะคะเขาจะให้เราใส่ค่าความสูงของตัวกล้องนะคะซึ่งเราจะใส่เป็นศูนย์ก็ได้นะคะ
สวัสดีค่ะร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการยิงระยะและเปิดมุมองศานะคะ
จากนั้นกด Enter ค่ะ
ของกล้อง Total Station Nikon B T M สี่ห้าสองซีค่ะ
บี เอส ตรงนี้นะคะ จุด backsight เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราจะใช้เป็นจุดที่สองหรือจุดที่สามนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเข้าใช้งานกันเลยค่ะ ในการเข้าใช้งานการยิงระยะนะคะ
จากนั้นกด Enter ค่ะ
อันดับแรกนะคะ ให้เรากดที่ปุ่ม เอ็ม เอสอาร์
และกด Enter ค่ะ
หนึ่งค้างไว้นะคะ เพื่อทำการตั้งค่าหน้าเป้านะคะ
ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องก็จะถูกบันทึก
ตรงนี้นะคะเขาจะมีให้เราเลือกนะคะว่ายิงกับแผ่นชีตหรือว่ายิงกับเป้าปริซึมนะคะ
ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถใช้งานกับโปรแกรม Coordinate หรือโปรแกรมเอสโอได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราจะยิงกับแผ่นชีตนะคะ ค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือวิธีการใช้งานโปรแกรม RESECTION เบื้องต้นนะคะ
หน้าเป้าตรงนี้นะคะเรายิงกับแผ่นชีตไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะ
ของกล้อง Total Station Nikon Nivo สอง
โหมดการยิงนะ คะจะมีให้เราเลือกเป็นแบบละเอียดและแบบหยาบนะคะ
เอ็มค่ะ สำหรับการใช้งานโปรแกรมอื่นจะมีในคลิปต่อไปนะคะ
เราจะยิงแบบละเอียดก่อนนะคะ จากนั้นให้เรากด Enter ค่ะ
สำหรับกล้อง Total Station มือสองของที่ร้านนะคะ สินค้ารับประกันหกเดือนค่ะ
จากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปที่แผ่นชีตนะคะ
ฟรี calibrate หนึ่งครั้งภายในหก เดือนค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจที่จะเข้ามาดูตัวกล้อง
และกดที่ เอ็มเอสอาร์หนึ่งค่ะ
สามารถเข้ามาได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิต หน้าร้านของเราตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตนครนายกคลองสอง หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ศูนย์
ให้เราดูที่ค่าเอช ดี นะคะ
สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หกแปดห้าสี่หรืออีกหนึ่งช่องทางเพิ่มเติม
ระยะจากตัวกล้องไปถึงแผ่นชีตจะอยู่ที่สี่เมตรกับอีก
add ไลน์
ยี่สิบสี่ มิลนะ คะ
S I R S I เก้าเก้าค่ะ
ต่อมานะคะเราจะยิงเป็นแบบหยาบนะคะให้เรากดที่
สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอค่ะ
เอ็มเอส อาร์ หนึ่งครั้งไว้ค่ะ
สวัสดีค่ะ